สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสอนวิธีในการดูแลลูกรักนะคะ เมื่อเวลาลูกเนี่ยไม่สบายหรือเป็นหวัดนะคะ ก็คือเข้าใจว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็คือเคยเจอปัญหาเนาะเวลาลูกไม่สบายป่วยแล้วต้องหอบไปที่โรงพยาบาลนะคะ ก็คือไปพ่นยาตลอดเลย ซึ่งเสียครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นเอกชนก็คือหลายบาทแน่นอนนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ค่ะเนื่องจากตัวน้องอลินเนี่ยเป็นโรคหอบหืดนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้มีการเข้าโรงพยาบาลด้วยโรค RSV แล้วก็ ไปนอนอยู่ในโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยกึ่งวิกฤตอะค่ะคล้ายๆ ICU เลยก็คือ 10 วันนะคะ ครั้งนั้นค่อนข้างหนักมากๆนะคะทำให้แม่มีประสบการณ์ก็คือได้รับคำแนะนำจากคุณหมอนะคะ ประสบการณ์ในการดูแลลูกนะคะ ที่เป็นหอบหืดค่ะ ก็คือพอหลังจากออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ ก็คือคุณหมอก็คือแนะนำให้ซื้อเป็นเครื่องพ่นละอองฝอย ก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนกับเวลาเราพ่นที่โรงพยาบาลเลยค่ะ ซึ่งแม่ก็เลือกมาเป็นยี่ห้อนี้นะคะ ซึ่งข้อดีของเครื่องพ่นยี่ห้อนี้ยี่ห้อ Yuwell นะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องพ่นยาแบบพกพานะคะ เดี๋ยวแม่ลองแกะให้ดูนะคะ ตัวนี้ พอแกะออกมาเนี่ย อันนี้แม่สั่งมาจาก Shopee นะคะ ถ้าพอใส่ส่วนลดอะไรไปแล้วเนี่ยราคาเหลืออยู่ที่ประมาณ 800 บาทนะคะ ซึ่งจริงๆ เครื่องพ่นยาเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ จะมีแบบเป็นเครื่องแล้วก็ต่อสายมาใส่หน้ากากอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าค่อนข้างจะสำหรับแม่แล้วไม่ค่อยสะดวก คือพ่นสามารถพ่นอยู่บ้านได้แหละ แต่ไม่ค่อยสะดวก แต่ถ้าเป็นเครื่องตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบพกพา ซึ่งเท่ากับว่าเวลาน้องไปเที่ยวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแม่จะพกติดตัวตลอดเลย เวลาไปต่างจังหวัดไปค้างแรมที่ไหนนะคะ เพราะว่าเด็กที่เป็นโรคหอบหืดเนี่ยสำคัญมาก คือพอเป็นหวัดทีถ้าลงปอดอักเสบเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายมากนะคะ แม่ก็จะมีพกเครื่องพ่นยาทุกครั้งเวลาไปเที่ยวนะคะ เดี๋ยวแม่ลองแกะให้ดูก่อนว่า แกะออกมาจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้พอแกะออกมานะคะ เราก็จะได้เป็นตัวนี่หน้ากาก ตัวนี้ก็คือจะมีเป็นตัวหน้ากากไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็ไซส์เล็กที่ใช้กับเด็กได้ นะคะ ถ้าเป็นของน้องก็คือจะเป็นใช้เป็นไซส์นี้นะคะ แล้วก็เครื่องตัวนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งใส่ถ่าน นะคะ ก็จะมีถ่านมาให้ด้วย ใส่ถ่านนะคะ แล้วก็เป็น เสียบสายต่อนะคะ สายต่อแบบนี้ นะคะ สายต่อแบบนี้ แล้วเราจะเสียบปลั๊กก็ได้ หรือว่าเราจะเสียบกับแบตสำรองก็ได้ สำหรับแม่เวลาพกพาไปข้างนอกเนี่ย คือแม่จะเสียบเป็นตัวนี้กับแบตสำรองแบบนี้นะคะ ค่อนข้างสะดวก คือจะไม่ได้ใช้ตัวถ่านนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวที่แม่เปิดใช้แล้วนะคะ แล้วก็ยาที่จะใส่ไปในนั้นนะคะ ก็จะมี2ตัวที่คุณหมอแจกมาเลย ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นซาบูทามอลนะคะ เป็นยาขยายหลอดลมกับอีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือเวลาอาการหนักๆก็ต้องมีตัวนี้ด้วย ซึ่งเวลาเราพาลูกไปที่โรงพยาบาลนะคะ ก็คือเวลาน้องหอบหรือว่า เป็นหวัดแล้วลงปอดอะไรเงี้ย คือไปถึงเนี่ยคุณหมอก็จะพ่น2ตัวนี้ให้เลย ก็คือเป็นตัวซาบูทามอลเป็นยาขยายหลอดลมนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวภูมิคอต ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งแม่มีติดบ้านไว้เพราะหมอจ่ายไว้เวลาฉุกเฉิน นะคะ วิธีใช้เนี่ยวิธีใช้ถ้า อันนี้แล้วแต่คำแนะนำของแพทย์เลยนะคะ แต่ว่าสำหรับตัวแม่เนี่ยถ้าน้องเป็นเริ่มเป็นหนักๆเนี่ยแม่จะใช้2ตัวนี้นะคะ ผสมกัน นะคะนี่ก็จะเป็นแบบหลอดกระเป๋าเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเราจะใส่ในเต้าตัวนี้สมมติในกรณีถ้าเราไม่ได้ใช้ภูมิคอร์ด ไม่ได้ใช้ภูมิคอร์ดตัวนี้นะคะ เราใช้เป็นแค่ขยายหลอดลมตัวนี้ธรรมดาเนี่ย เราสามารถใส่ลงไปได้1หลอดนะคะ บวกกับน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือที่แม่ใช้จะเป็นน้ำเกลือแบบใช้ครั้งเดียวแล้วก็คือแบบ ทิ้งได้เลยนะคะ ก็คือมันจะค่อนข้างปลอดเชื้อ มันจะไม่เหมือนกับน้ำเกลือขวดใหญ่ ที่ว่าพอเราเปิดใช้งานแล้วเนี่ย คือมันอาจจะแบบไม่ได้บริสุทธิ์เท่า ก็คืออันเนี้ยมันใช้แบบเป็นครั้งๆได้เลยนะคะ ก็คือถ้าสมมุติเราใช้ตัวนี้แค่หลอดเดียวใช่ไหมคะ เราก็ผสม คือตัวนี้มันปริมาตรอยู่ที่ 2.5 ml เราจะใส่ในเครื่องพ่นยาเนี่ย ที่เราจะพ่นยาได้เนี่ย ต้องให้มีปริมาตรอยู่ที่ประมาณสัก 5 ml นะคะ 5 ml ตรงนี้จะมีขีดอยู่ เท่ากับว่าเราต้องใส่น้ำเกลือตัวนี้อีกอยู่ที่ 2.5 ml นะคะ อันนี้เป็นในกรณีถ้าเราใช้ตัวนี้อย่างเดียว แต่ถ้าเราผสม คือถ้าอาการหนักจริงๆ เราจะใส่2ตัวก็คือเป็นตัวภูมิคอร์ดด้วย นะคะ เดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างให้ดูก่อน <laughs> น้อง ตัวอันนี้จะเป็นภูมิคอร์ดนะคะ จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย อันนี้เป็นตัวซาบูทามอลขยายหลอดลมนะคะ ซึ่งตัวภูมิคอร์ดเนี่ย ปริมาตรเขาจะอยู่ที่ 2 ml ต่อ 1 หลอดนะคะ อันเนี้ยเราสามารถเอาผสมกันได้เลย โดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำเกลือแล้วก็ได้ ถ้าเราพ่นพร้อมกันตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวแม่ใส่ตัวอย่าง test ให้ดูก่อน นะคะ เดี๋ยวลองใส่ตัวอย่างนี่นะคะน้องอลินถือให้แม่หน่อยลูก เดี๋ยวอันนี้แม่จะไม่ได้ใส่ยาจริงนะคะ จะไม่ได้ใส่ยาจริง เดี๋ยวแม่ลองใส่เป็นตัวน้ำเกลือลงไปให้ดู แล้วก็เวลาพ่นนะคะ ปิดฝา นะคะ ตัวนี้แม่ต่อกับตัวpower bank นะคะ จ่ายไฟนะคะ จริงๆจะเสียบปลั๊กก็ได้ แต่สำหรับแม่คือ power bank มันจะสะดวก นะคะ กดแค่ทีเดียวเอง นะคะ เห็นไหม เวลาพ่นก็คือจริงๆเราสามารถจะต่อเป็นตัวสายให้มันรัดเลยก็ได้นะคะ มันจะได้แนบนะคะ เป็นแบบนี้เลย ละอองค่อนข้างละเอียดนะคะ แล้วก็ใช้ค่อนข้างดีได้ผล ก็คือเราไม่ต้องเวลาลูกเกิดอาการเนี่ย เราไม่ต้องแบกไปโรงพยาบาลแบบไปพ่นบ่อยๆบ่อยๆเลย คือแม่จะมีติดบ้านไว้ ก็คือพ่นถ้าสำหรับน้องอลินเนี่ย ก็คือประมาณถ้าเป็นหวัดอ่ะเขาเป็นโรคหอบหืดอยู่แล้ว ก็คือจะลงปอดตลอด ก็คือถ้าเป็นหวัดเนี่ย ก็คือพ่นอันเนี้ย เช้ากลางวันเย็นสักประมาณสัก3วันเนี่ยก็คืออาการดีขึ้นแล้ว แต่อันนี้ก็คือไม่ได้แนะนำให้รักษาตัวเองที่บ้านนะคะ ก็คือแนะนำว่าถ้าลูกป่วยเนี่ยอาจจะพาไปหาคุณหมอก็ได้ แต่ว่าในเคสสำหรับน้องอลินเนี่ยเขาก็คือถ้าเขาเป็นหวัดแล้วเขาจะมีปัญหาแบบนี้ตลอดก็คือ
ข้อความ
แม่ต้องรีบพ่นยาดักไว้ก่อนนะคะแล้วก็จะดีขึ้นนะคะดีขึ้น แต่ถ้าไม่ดีขึ้นจริงๆก็แนะนำว่าไปหาคุณหมอ เพราะว่าบางทีการที่ลูกเราเป็นหวัดเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเชื้อที่ติดเนี่ยมันคือเป็นเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรีย นะคะ ในกรณีถ้าเป็นเชื้อแบคทีเรียเนี่ยอาจจะต้องมีการกินยาฆ่าเชื้ออะไรต่างๆนะคะ แต่อันนี้แม่แนะนำสำหรับเคสที่บางท่านอยากดูแลตัวเองแบบฉุกเฉินจริงๆแบบ มันก็สามารถ <laughs> ซื้อเครื่องพ่นยาแบบนี้ติดบ้านไว้ได้นะคะ ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ อันนี้แม่ซื้อมา800เนาะก็คือจะเป็น Yuwell นะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงเนาะนี่ถือก่อนลูก จะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ใน Shopee มีขายค่ะ ก็คือจะเป็นรุ่น Yuwell นะคะ M102 ตัวนี้ค่ะ นะคะ แล้วแต่บางร้านก็เครื่องแรกๆที่แม่ซื้อมาก็900บ้าง800 700แล้วแต่ช่วงที่เรามีโค้ดส่วนลดนะคะ แล้วก็หลังจากเราใช้งานเสร็จทุกครั้งนะคะ เราต้องมีการล้างนะคะ ล้างเครื่องด้วยก็คือเราอาจจะใช้น้ำเกลือกั้วๆล้างก่อน แล้วก็ พอล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ใส่น้ำเกลือไปปริมาณหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำเกลือจะเป็นน้ำที่บริสุทธิ์นะคะเหมาะแก่การล้างอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเป็นน้ำประปามันก็จะมีคลอรีน กลัวมันจะไปทำลายเครื่องนะคะ ตัวนี้พอเราใส่น้ำเกลือลงไปนะคะ ในการล้างเนี่ย เราจะใช้ฟังก์ชันในการกดค้างไว้ ขออภัยอันนี้ดับ ก็คือจะเป็นการกดค้างไว้จนกว่าปุ่มจะขึ้นเป็นสีส้มนะคะ อันนี้จะขึ้นเป็นไฟสีส้มและกระพริบ แบบนี้ก็คือจะเข้าสู่ฟังก์ชันการล้างแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ได้เลยจนกว่ามันจะดับ นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูแลตัวเองง่ายๆนะคะสำหรับในกรณีถ้าเรามีลูกเล็กที่เราเป็นป่วยบ่อยๆ เป็นหอบหืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะคะ